หวัดดีพี่น้องครับผมบ่าวจอยเกษตรครัวอีสานครับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเปลี่ยน หัวแก๊สเนาะครับ ไปเปลี่ยนถังแก๊สมาแล้วก็มาเบิ่งวิธีใส่หัวแก๊สกันเนาะครับว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะครับผม ผู้ลางคนก็เฮ็ดเป็นแล้วผู้ลางคนก็เฮ็ดบ่ทันเป็นเนาะครับ ครับก่อนอื่นเราก็มาแกะ ครับสำหรับเกลียวหมุนสำคัญตัวนี้นะครับผม นะครับ เกลียวหมุนนี่ ถ้าหมุนไปทางซ้ายเนาะครับ ไปทางซ้ายคือทางนี้นี่ทางซ้าย มันจะไปเป็นเกลียวเข่าเนาะครับผม เกลียวเข่าถ้าหมุนมาทางขวา หมุนเข้าไปจั่งซี้นะครับ เกลียวขวาเนาะครับหมุนไปทางนี้ มันจะเป็นเกลียวออกพี่น้องมันจะกลับกันเนาะครับผม เกลียวเข่าจะหมุนไปทางซ้ายนะครับ วิธีใส่นะครับ หัวแก๊สนะครับ หมุนเข้าแน่นๆครับผม แน่นจนหมุนบ่ได้นะพี่น้อง หมุนไปทางซ้าย หมุนไปข้างซ้าย ปกติน็อตนี่มันจะหมุนไปทางขวาเนาะครับเป็นหมุนเข้า อันนี้เพิ่นเป็นหมุนไปทางซ้ายเป็นหมุนเข้าเนาะ หมุนเข้าไปทางซ้ายหมุนออกไปทางขวา กลับกัน แน่นๆ ไปเลย แล้วเราก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์ว หมุนออกครับ หมุนไปทางซ้ายตัวนี้ ตัวหม่องเปิดวาล์วนี่หมุนไปทางซ้ายนะครับ หมุนมาทางนี้ สำหรับหมุนเข้าไปทางซ้าย เป็นหัวแก๊สหมุนไปทางซ้ายนะครับ มันจะเข้า ตัวนี้หมุนซ้าย เปิดวาล์วหมุนซ้ายคือออก ครับ เวลาหมุนวาล์วก็คือหมุนมาทางนี้นะครับ หมุนซ้าย ปิดไปทางนี้ ปิดไปทางนี้นะครับ หมุนวาล์วหมุนออกมาทางนี้นะครับ ครับ หมุนออกนะครับ ปิดไว้ซะก่อนนะครับ บ่ได้ใส่นะครับ เวลาใส่แล้ว ปิดไว้ดีที่สุดครับผม ปิดวาล์วไว้ดีที่สุด ป้องกันปัญหามันรั่วเนาะครับ นำสาย สำหรับวิธีเปลี่ยนหัวแก๊สก็ง่ายๆ นะครับ ผู้เข้าใจก็บ่ยาก ผู้บ่ทันเข้าใจก็ยากเนาะครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง อยู่ดีมีแฮง คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับผม อะไรเนี่ย ทำอะไร เขาเอิ้นอิหยังนี่
ต้นเงิน
ต้นเงิน ต้นเงินอีหลีบ่นี่ โอ้ ต้นเงินมีจักอันละ โอ้ มีจักใบละ
100
<laughs> มีแต่ใบซาว ต้นเงิน พี่น้อง บุญ
โอ้ย ไข่มีบุญมีอีก
บุญแห่พระเวท งวดเลขออก 50 ได้เก็บเงินให้ 500 ปานนี้
ออกตัวใดก็ออก
ซื้อเลข 50 ได้บาท ครับผม ขอบคุณผู้ที่มารับชม เฮงๆ ปังๆ รวยๆ ครับผม สวัสดีครับ
เอาไว้ใช่ไหม